ครับสาธุครับท่านชลิตาเบน้องบอลผู้เดินมรรคในระดับปฐมฌานสาธุเชิญครับอาการทางจิตท่าน
น้อมกราบอนุโมทนาสาธุพระอาจารย์น้อมกราบสาธุครับ อยากขอโอกาสกับท่านอาจารย์ สำหรับอาการทางจิตของข้าพเจ้าครับ
ครับครับ
ก็ข้าพเจ้าได้เคลียร์พื้นที่ก่อนนั่งสมาธิครับ ก็อาการทางจิตช่วงแรกก็เกิดนิวรณ์ห้าครับ ได้เกิดอาการสั่นครับแล้วก็มีอาการหูวิงด้วยครับ ข้าพเจ้าก็ได้เจริญมรรควิธีหนึ่งองค์ธรรมครับ ข้าพเจ้าได้ท่องดับสะต่อเนื่องต่อเนื่องครับ ผ่านไปองค์วิตกวิจารได้ผุดขึ้นมาครับทำให้ข้าพเจ้าต้องใช้กำลังดับ ให้อาการสงบ โดยเร็วครับ หลังจากนั้นก็เกิดอาการคันกลับมาอีกรอบครับแล้วก็ได้เกิด เจโตธรรมครับ ซึ่งทำให้ข้าพเจ้า เกิดความเพลินครับ ข้าพเจ้าจึงใช้อนุศาสนีปฏิหารในการดับผัสสะครับต่อสู้กับองค์นี้ครับ ระหว่างท่องธรรมะข้าพเจ้าก็ได้เกิดความโล่ง มีมีอาการจิตสงบครับแต่ไม่ ไม่กดครับ หลังจากนั้นก็ได้เกิดปิติครับข้าพเจ้าก็ได้ใช้กำลังต่อเนื่องต่อเนื่องครับเจริญมรรควิธีองค์องค์ธรรมครับ ก็ทำต่อเนื่องจนครบชั่วโมงครับอาจารย์น้อมกราบสาธุ
ครับสวัสดีครับ นะ ดังนั้นธรรมที่ท่านยัง แสดงออกมาเนาะที่แสดงออกมา ก็ยังไม่แข็งแรง นะครับในการดับผัสสะ ยังไม่ต่อเนื่องในการแสดงอาการทางจิต นะครับยังไม่สามารถเข้าถึงจุดไข่แดงจุดกึ่งกลางของกิเลสได้ ก็ดับต่อเนื่องไปก่อน นะครับก็ทำต่อเนื่องไปแล้วก็กำหนด สมาธิทุกครั้งในการที่จะตอบในการที่จะถามในการที่จะคุยโทรศัพท์ ดับให้เขาสงบไว้ นะครับ นะเพื่อเป็นความคุ้นชิน นะครับที่จะ ทำต่อไป ในการต่อไป ถ้าท่านไม่ทำ ท่านก็จะสเปซสปาอยู่นี่แหละ นะครับเวลาออกจากสมาธิก็ต้องดับผัสสะก่อนแล้วค่อยมาเขียนธรรมเพราะอยู่ในสมาธิยังไม่มี กำลังยังไม่มีสมาธิเลยแล้วออกมาข้างนอกจะมีกันไม่ได้ไง นะครับฉะนั้นก็ต้องก่อนทำสมาธิก็ต้องวอร์มเครื่องก่อนเหมือนเรา ตั้งกาน้ำร้อนให้เขาร้อนก่อนแต่เขาร้อนแล้วเราก็สามารถชงกาแฟได้ ถ้าเขายังไม่ร้อนแล้วชงทั้งน้ำเย็นกาแฟก็ไม่รวมตัวกัน นะครับฉันใดก็ฉันนั้นเวลาเราเดินมรรคก็ต้องให้นิวรณ์ห้าหลับก่อน ตอนนิวรณ์ห้าไม่หลับได้สลึมสลือก็ยังดี ได้แบบนิวรณ์ห้าขยับเขยื้อนอะไรไม่ได้ก็ยังดีเพราะเป็นขั้นตอนอยู่ดีจะหลับเลยหลับไม่ได้หรอก เหมือนที่ท่านกำลังทำอยู่เนี้ย นิวรณ์ห้าก็เหมือนถูกสตาร์ฟไปแป๊บ สลึมสลือ จนกระทั่งหลับเพราะฉะนั้นเขาก็มีขั้นตอนของเขา การหยุดการเคลื่อนไหว ใช่ไหมครับเพียงชั่วขณะก็เหมือนกับท่านนั่งมาที่เราเริ่มหาวอ่ะ เนี่ยนิวรณ์ห้าเข้าเต็มที่วิตกวิจารมาเต็มที่ ปิติมาเต็มที่ก็เริ่มหาวหาวหาวจนกระทั่งหลับวูบกลางอากาศ ฉันได้ก็ฉันนั้น เวลามีอนุสาสนีบริหารที่ท่านเดินมรรคเข้าไปนิวรณ์ห้าก็ชะงักเช่นกัน ไม่ใช่อยู่ดีๆนิวรณ์ห้าจะหลับเลยที่ไหนหรอกเขาก็ต้องช้าลงก่อนช้าลงช้าลง เขาก็งงของเขาเขาก็มึนของเขาท่านก็จะสดชื่นขึ้นมาเวลาเขามึนเขางงท่านก็จะเริ่มสดชื่น ก็จะช้าลงช้าลงจนกระทั่งเหมือนหยุดอยู่กับที่แล้ว แล้วจนกระทั่งเขาก็หลับเห็นไหม แสดงอาการแบบเนี้ยท่านก็จะถูกเขาเล่นงานแบบนี้เช่นกัน เดินมรรคไปเดินมรรคไปก็เริ่มมึนเริ่มงงเริ่มง่วงหาวว่าว่าหลับ ถ้าไม่หาว่าว่าหลับเขาก็เข้ามาเกิดวิตกเยอะแยะไปหมด วิจารไม่มีละวิจารไม่ทัน พอวิจารไม่ทันปุ๊บก็มารก็เข้าสิงกายคนถูกไหมล่ะมารผู้มีบาปเข้ามาแล้ว มาเข้ามาดลจิตละ จนกระทั่งสิงกายผม ก็หมด หมดสภาวะ เพราะฉะนั้นการการทำเนี่ยย้อนกลับย้อนไปย้อนมากิเลสลุกบ้างธรรมลุกบ้าง เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องรู้เท่าทันอารมณ์จิตแบบนี้ เห็นไหมครับที่ครูบาอาจารย์บอกไว้ทำแบบนี้นะแบบนี้ก็ต้องทำตามเท่านั้นแหละ พอเข้าใจไหมอย่างนี้
น้องกราบสาธุครับท่านอาจารย์พอเข้าใจครับท่านอาจารย์
อ้าวเชิญมีคำถามไหม
ยังไม่มีคำถามครับท่าน น้องกราบสาธุครับ
ได้ความรู้ไหมวันนี้
ได้
รู้อะไรบ้างล่ะวันนี้
ครับครับพระเจ้าทราบชัดครับ
อืม ก็ไปปฏิบัตินะครับแล้วก็จดไว้บันทึกไว้ ไม่ใช่พอรู้อะไรแล้วก็ไม่จดไม่บันทึกไม่ปฏิบัติไม่ปฏิบัติแล้วก็ได้ใหม่ลืมเก่าได้เก่าลืมใหม่ นะครับ เพราะฉะนั้นต่อเนื่องตามองค์จะใช้ต่อเนื่อง นะครับต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องไม่งั้นจะทำทั้งหลาย ย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมทั้งหลายให้บริบูรณ์จะไม่เกิด นะครับจะไม่เกิดเพราะนั้นเราต้องทำตรงนี้ให้เกิด เกิดแล้วถึงจะไปต่อได้ให้เขาให้เขาไหลมาแม้ของท่านถึงไม่สามารถท่องได้ทันทีนะขั้นขึ้นทำขั้นตอนพระสูตรท่องไม่ได้เพราะนิวรณ์ห้าไม่หลับจริงจังนาที ท่านก็ทำมาไม่มีหลับเป็นเรื่องเป็นราวเลย นะครับเพราะนั้นตรงเนี้ยท่านต้องทำให้เขาหลับก่อนไม่หลับจะไปทำอะไรได้ล่ะ ใช่ไหม อยู่ไปอยู่ไปก็ล้มเหลว นะครับล้มเหลวในการปฏิบัติล้มเหลวในการเดินมรรค ทั้งทั้งที่มีพลานุภาพดี นะครับแต่องค์ความเพียร ไม่บริบูรณ์ นะครับขันติ นะไม่บริบูรณ์ ศรัทธาไม่บริบูรณ์ นะครับ สัจจะวาจาไม่บริบูรณ์ เพราะฉะนั้นการเดินมรรคก็ถอยหน้าถอยหลังถอยหน้าถอยหลังก็ไปไม่ได้อะเพราะฉะนั้นต้องใจแข็งๆใช่ไหม พอเข้าใจไหมอย่างนี้ นะ
ครับท่านอาจารย์ขอบคุณครับ
อย่าไปตาม อย่าไปตามกิเลส กิเลสยังไง ก็ต้องท่าน ไม่ให้ท่านบรรลุหรอก ใช่ไหมก็ต้องดึงให้ท่านไม่บรรลุเพื่ออะไรเพื่อเป็นประโยชน์กับเขาเขาจะได้อยู่กับท่านนานๆถ้าไปเป็นเทวดาก็อยู่กับท่าน ยิ่งนานยิ่งดี แม้แต่ถ้าท่านเป็นพระอริยะระดับสุดท้ายเขาอยู่ไม่ได้ไง เขาก็สู้ไม่ไหว นะครับไม่ไหว อ่ะเอาละถ้าไม่มีคำถามอะไรก็ขออนุญาต ใช้เวลากับท่านชลิตแซ่เบ๊ผู้ เรียนมรรคในระดับปฐมฌานเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสาธุ
ครับ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุครับท่านอาจารย์ น้อมกราบสาธุครับ
สาธุครับสวัสดีครับ
ครับน้อมกราบสาธุครับ